สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GORRADA Channel วันนี้จะแนะนำการใช้ Glide สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มลองทำเว็บแอปพลิเคชันของตัวเอง จะบอกว่าการทำงานของ Glide ไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่คุณ เข้าใจมัน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำความเข้าใจระบบ หรือการทำงานของโปรแกรมที่ไม่เคยใช้ แต่จะบอกว่าแค่คุณใช้ Google Sheets เป็น Glide ก็แค่ของเล่นฝึกสมอง จริงหรอ นี่คือตัวอย่างระบบจัดการกับการเข้างานของลูกค้าที่เราทำ อย่าไปกลัวว่า Glide จะทำอะไรได้บ้าง ให้ตั้งคำถามแค่ว่าเราทำอะไรใช้งานเพื่ออะไรแค่นั้นเองง่ายกว่า พูดมาตั้งนานไปลองทำจริง ๆ ดีกว่า อันดับแรกให้กดที่ New App เพื่อเริ่มสร้าง มันจะมี Start with Data ขึ้นมาถามคุณ จะบอกว่านี่แหละสิ่งสำคัญเลยสำหรับการนำไปใช้งาน เพราะ Google Sheet Excel Airtable ไม่สามารถใช้งานได้ฟรี แถมยังต้องเสียเงินรายเดือนแพงอีกด้วย และคุณอย่าคิดว่าเสียเงินแล้วจะจบเพราะการใช้ สาม ตัวที่เราพูดไปมันเป็นการใช้งานฐานข้อมูลภายนอกทำให้แอปของคุณช้า ช้ายังไง หนึ่ง. ทุกครั้งที่มีการเพิ่มข้อมูลไปโหลดเข้านาน สอง. แก้ไขข้อมูลแล้วในแอปอัปเดตแต่ชีสไม่อัปเดต สาม. ลบข้อมูลในแอปแล้วแต่ในชีสยังกลับมา เราเลยแนะนำให้ใช้ Glide Table แทน เพราะก็ใช้งานเหมือนกันเร็วมาก และมีส่วนเสริมเยอะอีกด้วย ดังนั้นกดที่ Blank แล้วสร้างแอปได้เลย แล้วเมื่อสร้างแอปแล้วจะได้แบบนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แนะนำเครื่องมือต่างๆ จากน้อง GORRADA ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เพราะเครื่องมือมันค่อนข้างเยอะ ตอนนี้แอปเราจะเป็นแอปเปล่าไม่มีฐานข้อมูลไม่มีหน้าจอใดแสดงเลย ให้มาที่แท็บ Navigation เพื่อเพิ่มแท็บการทำงาน จากนั้นเลือก Screen From Data แล้วเลือก User เพื่อเป็นการสร้างหน้าใหม่ด้วยฐานข้อมูลของ Sheet User แล้ว Sheet User มาจากไหน ในเมนู Data จะมี Sheet User อยู่ซึ่งระบบจะสร้างขึ้นมาให้อัตโนมัติเมื่อเราทำการสร้างแอป ประโยชน์คือมันจะบอกว่าเวลาจะต้องล็อกอินแอปนั้นจะใช้ชีสนี้เป็นหลักในการเข้าถึง แล้วถ้าไม่ใช้ล่ะ ก็แค่ล็อกอินไม่ได้ หรือใช้ชีสอื่นแทนได้แค่ไปตั้งค่าการล็อกอิน พอได้หน้าต่างแบบนี้แล้วทำไงต่อ ถ้าคิดแบบนี้อยู่ให้เปิด จี พี ที ผมจะใช้ เอ ไอ เพื่อออกแบบ Flow Database ให้ผม แล้วทุกคนไม่ต้องอ่อนไหวบอกว่าผมใช้ เอ ไอ นะครับ เพราะคุณก็ใช้ เพราะผมรู้ว่าต้องสั่งอะไรไม่ใช่ถามเอาคำตอบอย่างเดียว เมื่อเขาวาง Flow มาให้เราแล้วเราก็ลองอ่านว่ามีอะไรบ้าง คิดตามว่า Data ที่ได้นี้พอใจแค่ไหนควรใช้ยังไง แต่ผมจะไม่เสียเวลาหรอกนะ เพราะผมจะให้มันออก Excel ไฟล์เลย พอระบบรันโค้ดอยู่มันก็จะออกไฟล์มาให้เราดาวน์โหลดได้เลยครับ ถ้าเป็น ซี เอส วี มันจะได้แค่ชีสเดียว แต่ถ้าเป็น Excel มันได้ทุกชีส พอได้ไฟล์มาแล้วไปที่เมนู Data จากนั้นกดที่ปุ่มบวกแล้ว Import ไฟล์ของคุณเข้าไป และขอเตือนว่าอย่าอัพผิดไฟล์ไม่งั้นเหนื่อยนั่งลบแน่ ก็จะได้มาประมาณนี้ แต่คลิปนี้เราจะไม่ได้สอนทำระบบ พี โอ เอส ไม่งั้นจะไปซ้ำกับคลิปเก่า อย่าลืมไปดูกันละน้อง GORRADA ทำไว้แล้ว ฐานข้อมูลได้แล้วระบบที่จะทำก็รู้แล้วว่าจะทำอะไร แต่คุณก็ยังไม่รู้ว่าจะออกแบบยังไงใช่ไหม มันก็ปกตินะเพราะคุณไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ ลองหาภาพ ref ดูสิง่ายออก แต่ถ้ามีภาพในหัวแล้วก็ดูตัวอย่างตามไปก่อนนะ อันนี้เราค้นหาใน Google เอาแบบไม่คิดไรมากเพราะอยากให้เห็นว่า P O S หรือโปรแกรมคิดเงิน หรือเก็บรายการสั่งอาหารเนี่ยมันมีหลายแบบ แต่อย่าลืมนะว่าคุณคือ new user ภาพตัวอย่างก็สำคัญเพื่อให้เราพัฒนาต่อได้หรือวางคอนเซปต์ไว้ได้ นี่คือไดอะแกรมการทำงานของระบบที่เราให้ A I สร้าง Data ให้ ไดอะแกรมคืออะไรละ ไดอะแกรมคือแผนภาพที่ใช้แสดงข้อมูลโครงสร้าง หรือกระบวนการต่างๆ ให้ง่ายต่อการเข้าใจ และมักใช้ในงานวางระบบอธิบายไอเดีย หรือการวางแผนงานต่างๆ และขั้นแรกเราจะทำให้หน้าแท็บที่เราสร้างนั้นเป็นของคนที่ล็อกอินก่อน มาที่ Collection แล้วทำการกดกากบาทเพื่อลบออก ตรวจสอบขวามือที่ Source ว่าเป็นของ Cheese User ไหม จากนั้นกดที่เมนู Option ข้าง General กด Add Filter เพื่อเพิ่มเงื่อนไขการแสดง Data เงื่อนไขคือคอลัมน์ Email is user profile Email เงื่อนไขนี้คือการที่ข้อมูลในหน้าจะแสดงผลเป็นข้อมูลของผู้ที่ล็อกอินแล้วใช้อยู่นั่นเอง